จี อาร์ Sport <laughs> ตัวนี้เป็น จี อาร์ Sport นะ จี อาร์ Sport เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นพวกงานคาร์บอน Kevlar ด้วยอย่างที่ช่างบอกว่างาน Kevlar แม่งแพงมากมันสำหรับเสี่ยเสียเท่านั้นเนาะเดี๋ยวพาไปดู อันนี้อันนี้ อันนี้พี่เขามารอบสองรอบสามแล้วเนาะก็เติมค่อยๆเติมไปค่อยๆเติมไปเติมไปเรื่อยๆนะครับก็เดี๋ยวพาไปดูก่อน สำหรับ นี่ ครอบแก้วแบบคาร์บอน Kevlar แท้ นี่เห็นปะ เป็นงาน เป็นงาน Kevlar แท้สังเกตความเงานะ มันเงากว่า มันเงากว่าแบบพวกจุ่มน้ำ เอ่อมันจะมีจุ่มน้ำหรือว่าติด สติกเกอร์อะไรพวกนี้เนาะสังเกตว่าเนี่ยเห็นไหม สวยกว่าแล้วก็มันจะได้ความหรูหรามากกว่าเนาะพวกนี้ อย่างที่ช่างบอกไว้สำหรับ เสี่ย <laughs> สำหรับเสี่ยเสี่ยเชอย่างเงี้ยนะเสี่ยเชอย่างเงี้ยเสี่ยเชดูอยู่นะก็สำหรับเสี่ยเชนี่เหมาะสมมาก อ่ะ ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เสี่ยเชจะว่างมาให้เปลี่ยนกระจังหน้าสักทีนะครับ ช่างรออยู่นะครับช่างรออยู่ บรรดาเสี่ยเสี่ยทั้งหลายนะครับเดี๋ยวช่างพาเข้าป่าอย่างเดียว แล้วก็ตัวนี้ อ่าเดี๋ยวเรามาใส่ตัวนี้กันอ่ะช่างกันดูคาร์บอน งานแท้ ดูความเงามัน สำหรับงานแท้เห็นไหม ตัวนี้ ภายใน ถ้างานภายในทุกชิ้นนะช่างรับประกันให้สองปีนะครับช่างรับประกันให้สองปี แล้วก็ อันนี้ Kevlar แล้วก็นี่ตัว อันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนครอบเกียร์ ครอบเกียร์ให้เป็น Kevlar เนาะเพราะว่าหัวเกียร์พี่เขาเปลี่ยนไปตั้งแต่วันนั้นละเดี๋ยวเราจะใส่งานแท้อันนี้อันนี้พี่เขาติดสติกเกอร์มาเนาะมันก็เลยเห็นไหม มันจะดู ไม่เนียน เนาะมันจะดูไม่เนียนกับอันนี้ Kevlar แท้เนี่ย หนัง หนังแท้นะครับหนังแท้หนังรูเดินได้เดินได้แบบเดียวกับนี่เลยเห็นไหมแบบเดียวกับที่พวงมาลัยที่ออกมาจากโรงงานเลยนะครับมันเดินได้แบบเดียวกันนะครับ อันนี้แล้วแต่ชอบนี่พวง พวงแท้ จี อาร์ พวงแท้ จี อาร์ นะครับใครอยากได้ช่างมีเหลือหนึ่งหนึ่งวงนะครับ ก็ ประมาณนี้ดูไปแล้วอืม อันนี้ที่พี่เขาใส่ไปวัดวัดลมยางออโต้วัดลมยางออโต้ เอากุญแจไปไหนอ๋ออ่ะเดี๋ยวช่าง on ไฟให้ดูเนาะ พลืบ พลืบ นี่ วัดลมยางออโต้ทำงานยังไง อันนี้ยังไม่ได้ลอก <laughs> ยังไม่ได้ลอกสติกเกอร์ออกเลยเนาะก็ หลายคน ใช้ไปก็ก็ก็ปกติไม่มีปัญหาอะไรแต่ว่าเวลาเวลามันเกิดยางรั่วแล้วมันไปเตือนอะเวลาเราจะตั้งตั้งให้มัน reset ระบบใหม่เนาะให้กดปุ่มด้านซ้ายนี้ ด้านซ้ายนี้ค้างไว้ประมาณห้าวิมันก็เดี๋ยวมันก็จะจับการทำงานใหม่หลังจากที่ เราไปปะยางหรือว่าอะไรพวกนี้มานะครับก็สามารถตั้งระดับได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้เขาเรียก ที พี เอ็ม เอส นะมันไม่ใช่แบบ บอกมาเป็นค่า แรงดันลมยางคือปอนมันไม่ได้บอกปอนนะอันนี้มันเตือนมันเรียกว่า ที พี เอ็ม เอส เตือน ยางอ่อนยางรั่วมันเตือนก่อนนะครับ